สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ คลิปนี้ฮะทุกคนผมกับน้องๆนะฮะจะมาแข่งกันครับผม วันนี้เราแข่งอะไรกัน
กินเค้กครับ
กินเค้ก
กินเค้กนะครับผมวันนี้เนี่ยความฮาจะอยู่ตรงใครที่กินเหลือเยอะที่สุดแล้วก็
โดน <laughs> เยอะที่สุด หมดคนสุดท้าย
สุดท้าย อันที่เหลือนั่นแหละ จะมาอยู่ตรงหน้านะครับผม <laughs>
<laughs>
รักใครเชียร์ใครนะครับผมเชียร์กันได้ครับผมเม้นมาได้นะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะละลายแล้วนะฮะ
อุ้ยยังนิ่มอ่ะ
เริ่มละลายแล้วครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ข
เอาเลยนะ
อุ้ยดู
องผมเนี่ยจะรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าคนอื่นเขานะเพราะว่ามันเป็น
อ้าว ไอ้กินเก่งไง
ไม่พี่เกมอายุเยอะกว่าต้อง
เหรอ
ใช่
เยอะกว่า
ต้องเติมอายุไง
เยอะกว่าเลยครับ จะโดนก่อนจะโดนเขา
ไว้
เล่นงาน
น้องกินบ่เก่งนะ
เรามาเริ่มการแข่งขันใครหมด
คนสุดท้าย
ช้าที่สุด โดนปะหน้าครับผม
หนึ่ง
สาม
มา
สองสองหนึ่งเริ่ม
ไป
เริ่ม
รวมฟัน
<laughs>
เย็นฟันไอ้
ไม่ขอจับเวลาครับทุกคนกินไปเรื่อยๆครับผม ใครหมดที่หลังสุดนั่นแหละจะโดน
แข็งปกเลยอ่ะ
และรู้สึกว่าผมของผมเนี่ยจะเยอะกว่าเพื่อนๆนะทุกคนนะ
เนื้อหายครึ่งแล้วนะ
คือเหรอ
แข็งปกเลยอ่ะ
เดี๋ยวฟัง
โอ้ยยังเกลืออ๋อ อ๋อ ฮะอันนี้มันติดเคี้ยวอ่ะ
อร่อยด้วยอันเนี้ย
มันเป็นครีมแล้วมันบอกหวานเยอะหน่อยนะ
ใช่ครับผม
มาครับทุกคนมาแข่งกัน
เข็ดฟันด้วยอ่ะเย็นอ่ะ ปวดฟันอ่ะ
เออกินข้าว
ขึ้นหัว อ๋อ เป็นโรคอือหือ อือหือ
ไม่เม็ดไอ้จะบอกว่าเม็ดไอ้นี่มันเคี้ยวยาก
ใช่จะเคี้ยวแหละ
แอลมอน มัน
มันเหมือนถั่ว
อร่อย
แต่กินง่ายนะ
รักใครแชร์ใครครับผมแชร์ไม่ได้ครับผม เฮ้ยอย่าหลุดปากดิโอ้
นิดเดียว
เจ็บเลย
มันลวงเองนะเผื่อไปเลย
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ดูนน
เดี๋ยวเธอเละเทะครับผมทุกคน
เละหมดแล้วโหลูกของไอ้มิก
ดูนี่ หน้าขาผม
ขาใครขามันครับผม
ถึงว่าพี่เกมขยับออกนิดเลย
นะครับผม ใกล้แล้วครับ ก็เหลือพอๆกันนะฮะ
ปวดหัวเลย
อย่าได้รีรอครับผม อย่าได้
เฮ้ย
หัก
อย่าได้รีรอครับผม เวลาไม่รอใครครับ
อืม โอ้โห
อันนี้ยังไม่หมดนะ จะบอกว่า น้ำใต้กินไปกินมายังไงไม่รู้
แข็งมาก
บอกด้านใต้มาหน่อยผมเนี่ย
มันไม่กระดาษ
มันเป็นโกโก้ครับผม แล้วมันกินแบบหวานจัดอะ แบบให้
เย็น
หวานมาก
กินยากมากครับทุกคนมันหวานมากครับ
แล้วมันแข็งด้วยพอแช่เย็นมา
คนกินให้หมดต้องกินให้หมด ให้หมดเลยนะห้ามไม่เหลือนะ
เราบอกว่าของน้องมือเลยถูกเนาะ
ให้ยังเย็นว่าแข็งด้วย
ไม่เย็น รู้ว่าฟันเขารับน้ำหนักไปแล้วผม
แข็งกุกเลยไอ้ โอ้
เราต้องเยอะ เราต้องกันนะ อย่าหลุดเฟรมอย่าหลุดเฟรมดูตัวเองด้วย เดี๋ยวจะจับแพ้ขี้โกงนะหลุดเฟรมอ่ะ
อืม อืม อืม
เฮ้ย ไม่ยังหมดแล้ว
ไอ้ยังหมดละไอ้ยังหมดละนี่นะ
น้องนะ
นี่เหรอ
อืมอืม ล่าเต็มมือ
ไอ้เย็น ไอ้เย็น
โอ้ อืม
ชนะแล้ว
น้อง ไอ้มันไอ้มัน
เออขา
เอาหมด เอาหมด
เลอะมากเลย
มันหวานอ่ะมันกินยากอ่ะ
บอกว่ากัดปากตัวเอง กัดปากตัวเองก็หลายรอบ
เออ เออบัว โม
เอามือลง มาเคี้ยวไม่ได้ทุกคน
มันแข็ง
บอกของไอ้มีเม็ดอันนี้ไง มันเคี้ยวยาก
แล้วก็มีแข็งมาก
ของเขาเม็ดด้านบนไงเขาตักก่อน
ให้ลองเกี่ยวบ่ได้นะแมงหานะ
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครชนะใครแพ้ ดูดิ
<laughs> คามือ
คามือเลยคนสุดท้ายครับ
ติดแถวกลางแล้วนี่นะ
ไม่เป็นไรตกลงว่าพี่แพ้เกมเป็นเกม กิน ทุกคน
อ้าวหมดแล้วแล้วอันไหนเป๊ะน่ะ
อันเนี้ยมันหวานอะแบบเคี้ยวไปแบบมันเป็นโกโก้ครับทุกคน
มันแบบมันแข็งด้วย
พอแล้วพอละ
มันอุ๊ยโอ้ย
เกมเราไปเกมเอาเหลือแปะหน้าบ้าง
นี่
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
นอนเอาไปนอนเอาไป
ทุกคน รู้ไหมสมหัวแกล้งผมเนี่ย นึกว่าสมหัวแกล้งผมเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวเลยไอ้ ขยับหนีก่อน
ยัง
หนึ่ง
ลาดหน้าลาดหน้าเอ้ยอย่าเพิ่งฮกอ่ะ
หนึ่ง เร็วเร็วเร็ว
เกม เกมเป็นเกมครับผมเกมนี้ผมแพ้น้องๆนะทุกคน
เฮ้ยเอาขนาดนั้นเลยไอ้
ปกติโอ้ย
เอาขนาดนั้นเลย
วายเด้อ
โอ้ถึงก็กวาดกระโตะเลย
วาย นี่น้ำลายนะ
เจ้า
น้ำลาย
บ่มีบ่มีบ่มี
มาไหม
บ่มี
โอ้ยตายเกมนี้ผมโดนแบบโดนเละเลยอ่ะ
สะสม แกล้งผมมาหลายคลิปแล้ว
หนึ่ง สอง
ดูว่าโอ้
สามโอ้ เละแล้ว
โอ้ย
กินมากนะ
มั่งนะ
กินมากนะ โอ้เละเลย
พอใจยัง พอใจหรือยัง
เอาแล้ว
พอใจหรือยัง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวเอาอีก
พอใจหรือยัง
เอาอีกนี่ไง
สุดท้ายเละหมดเลย
พอใจยัง
เฮ้ยไอ้มันเปื้อนเลย
พอใจ
ไอ้นี่หลังเต็มเสื้อเลย
โอ้ย มันเปื้อนคอโอ้
พอใจหรือยังพอใจหรือยัง
เฮ้ย อย่ามันเปื้อนเสื้อ โอ้ยอันมันโดนวะ
พอใจหรือยัง
เฮ้ย โอ้เดิน
พอใจยัง
มันเดินเข้าตาเข้าตา
พอใจยัง
เอาเละหมดแล้วไอ้
เอาได้ยัง
อะไรครับเนี่ย
เอานนท์อย่าหลุดเฟรม อย่าหลุดเฟรมสิ
เอาอย่าหลุดเฟรม อย่าหลุดเฟรม
อย่าหลุดเฟรมสิ
เฮ้ยอย่าจับไอ้มันเปื้อนเลย
บ่มีบ่มีนี่ไม่มีอันนี้ไม่เปื้อน
เร็วปิดคลิปแล้วอย่าลังนะ
เอาเร็วๆอย่าหลุดเฟรมเข้ามาก่อน
เดี๋ยวเฟรม
เข้ามายิง
เฮ้ย โอ้ โอ้ดูอ่ะดู
มา
เกิน
พอแล้วพอแล้วมานั่งก่อนมานั่ง
อย่าโอ้
เร็วเร็ว
เข้าตาไอ้แสบแสบ
เออพอแล้วพอแล้วเอามา
ไอ้ยี่ระแวงมาแม่ง
ไม่เข้ามาดิเดี๋ยวไปล้าง
ออกไปเฮ้ย
พอแล้ว
อย่าไอ้บุเล่นโอ้มันเปลี่ยนเปล่า
ผมมีแล้ว
พอแล้วมิก
ผมมีแล้วพอแล้ว
พอแล้วมา
โอ้เสียนุ่นน่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้เละสุดแล้ว
พอแล้ว
เร็วปิดคลิปเร็วจะล้างหน้า
โอเคครับทุกคน ก็ปิดไม่ได้อะมัน
หัวเราะอยู่
ทำอย่างโดนเยอะสุดว่ะ
เหนื่อยอ่ะ
โอ้เหลือเขาให้เขาตา
ไม่ได้รวมหัวนะครับ
โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ก็มาเล่นสนุกสนุกครับผมโอ้ยไม่ไหวแล้ว
มันสนุกตรงไหนเนี่ยมันแสบเลยอ่ะไอ้
เอาตามหมดเลย เป็นไงครับผม
แสบตา
มิกโดนมิกก็โดน
โอ้เละหมดเลย
คิวมากหน้าดูดิ
โดนไหนโดน
ดูดิ
โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ก็
เอาอีกแล้ว
มาสนุกสนุกพอแล้วอันนั้นไม่เป็นโอ้โหช็อกโกแลตเลยนะดำ
บอ มันโดนจากอะไร
ไอ้เป็นขี้ดินก็พูดแล้ว
อยู่หลังนี้
เร็ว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 
โอเคครับ คลิปถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องๆด้วยนะฮะและคลิปนี้นะครับ
มันมาโต๊ะขี้โป้เลยเนี่ย
ผมกับน้อง ขอตัวลาไปล้างหน้าก่อนครับและพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
โอ้เกิน โดนเยอะสุดได้ไงวะ